ามนาทีครับสามนะครับไปก่อนหนึ่งครับ สามนาทีครับไปก่อนหนึ่งทีครับ ไม่ไหวกากบาทค้างไว้นะครับหมุนสามครั้งไม่ไหวครับกากบาทค้างไว้หนึ่งสิบสาม เอาจะช่วยนะครับเป็นตัวนะครับหายใจลึก
เฟส
สอง เตรียมตัวหายใจลึกๆผ่อนคลายอย่าเกร็งนะครับ เต็มที่ เพิ่มความสูงทีละนิด ส่งเสียงไว้ส่งเสียงไว้คิดไว้คิดไว้ ช่วยได้ช่วยได้ เต็มที่เต็มที่ เพิ่มความสูง สูงอีกนิด
อยู่ น่ะกรีดอยู่นะ
คิดไว้ส่งเสียงไว้อย่านิ่งอย่านิ่ง ไหวไหมไหวไหม ไม่ไหวบอกได้นะครับตามปากทางไว้ในที่สุด
ไอ้เหี้ยกูห่วงลูกกูยิ่งหายเลย ห่วงลูกกูไอ้เหี้ย
สุดท้ายสุดท้าย จบแล้วจบแล้ว เดินจากมือที ไม่ได้เล่าว่าไม่ได้ทำอยู่
ลูกไอ้มวยกากบาดมือทำไมวะ
เก็บแล้วจบแล้วครับเพลงจากคุณการพร้อมนะครับเพลงจากเวที เพลงจากชนะดีนะครับแต่กันนะครับ เดี๋ยวนะครับขอบคุณนะครับที่ล็อกไม่ขึ้นเลยครับที่ล็อกอยู่ข้างล่างไม่ขึ้นเลยครับ ที่ล็อกอยู่ข้างล่างไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นดึงดึงไม่ออกเลยนะครับที่ล็อก ไม่ขึ้นครับดึงไม่ออกเลยครับเพราะเราเช็คกันแล้ว เราจะพบหลังที่บอกเราที่บอกไว้เราที่บอกหลังที่บอกไว้นะครับ ศีรษะที่บอกไว้ให้ดีขึ้น